วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางวัดวีระโชติธรรมารามจัดพิธี พุทธาภิเษก วัตถุมงคลแล้วก็มีพิธี ปลุกเสกคนนะครับ ในเวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น หรือเวลาบ่ายสามโมงนะครับ ที่พระอุโบสถวัดวีระโชติธรรมารามนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศการเตรียมงานนะครับ ตอนนี้พระสงฆ์ก็กำลัง จัดเตรียมสถานที่นะครับ ในการ ทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลนี้จะเป็นวัตถุมงคลที่ จะใช้ในงานกฐินนะครับ สำหรับพระสงฆ์ที่จะ เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับ จะมี ท่านพระภาวนาประชานุกูลนะครับ เจ้าคณะอำเภอนางเปรี้ยวเจ้าวัดวิโชธรรมารามนะครับ เป็นประธานนะครับ และพระเดชพระคุณพระราชธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดสะเกต หลวงหลวงปู่บุญมาวัดบ้านแก่งนะครับ แล้วก็หลวงพ่อประยูร วัดพนมเสร็จเหนือจังหวัดนครสวรรค์นะครับ และหลวงพ่ออานันต์วัดบางพีน้อยจังหวัดสมุทรปราการนะครับ พาชมบรรยากาศการเตรียมงานนะครับ สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมพิธีนะครับ สามารถบูชาพานขันครูได้ที่หน้าทางขึ้นพระอุโบสถวัดวีระโชติธรรมารามนะครับ พิธีจะจัดในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ หรือบ่ายสามโมงนะครับ อันนี้จะเป็นพระเจ้าตากนะครับ วัตถุมงคล นอกจากพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับจะจะมีพิธีปลุกเสกคนด้วยนะครับ ท่านใดที่จะเสริมดวงเสริมบุญบารมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับท่านยังมีเวลานะครับเดินทางมาได้นะครับในเวลา สิบสาม สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ นนะครับณ พระอุโบสถวัดวีระโชติธรรมารามนะครับ พิธีจะเริ่มตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ นเป็นต้นไปท่านก็บูชาพานขันครูได้นะครับค่าบูชาพานพานขันครูหนึ่งร้อยแปดบาทนะครับ ที่ทางขึ้นพระอุโบสถนะครับ นะครับพระที่จะเข้าร่วมในพิธีนะครับทำพิธีพิเศษเขต พระเดชพระคุณพระราชเดชคุณนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศวรมหาวิหารนะครับ ท่านพระครูสุนทรโชติธรรมนะครับหรือหลวงปู่บุญมานะครับโชติธรรมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนนะครับ นี่ครับท่านพระภาวนาประชานุกูลหลวงพ่อองอาจอภักกโลนะครับเจ้าอาวาสวัดโชติธรรมารามเป็นประธานในพิธีนะครับ ท่านพระครู นิวาตธรรมธรนะครับหรือหลวงพ่อประยูร สคาละละโวนะครับเจ้าวาดวัดพนมเสพเหนือจังหวัดนครสวรรค์ พระครูวิสุทธิ สมุทร สมุทรคุณนะครับหลวงพ่ออนันต์วิสุทธิ วิสุทโธเจ้าวาดวัดบางพลีน้อยจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ขอจบการรายงาน บรรยากาศการเตรียมงานไว้เท่านี้นะครับท่านใดที่จะเดินทางมาร่วมพิธีก็สามารถเดินทางมาร่วมพิธีได้นะครับที่วัดวีระโชติธรรมาราม เวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ นนะครับ สวัสดีครับ